โรงเรียนวัดเปาสามขา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ บ้านเปาสามขา เลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเอ็ด คน โดยมีนางวรรณพร กอบพึ่งทน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเปาสามขาในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐปวีทองคำกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดประสามขาค่ะ หนูและเพื่อนๆร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา มีกิจกรรมดังนี้ค่ะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมด้านความมีวินัย กิจกรรมจับส้นชนฝา เป็นกิจกรรมการวางรองเท้าลักษณะจับส้นรองเท้าหันเข้าด้านใน กิจกรรมแต่งกายถูกวันสร้างสรรค์วินัย เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน เช่น วันจันทร์ วันอังคาร สวมใส่ชุดนักเรียน วันพุธ สวมใส่ชุดลูกเสือเนตรนารี วันพฤหัสบดีสวมใส่ชุดพละ และวันศุกร์สวมใส่ชุดพื้นเมืองและสวมใส่ชุดขาวในวันพระค่ะ กิจกรรมส่งเสริมด้านความรับผิดชอบ กิจกรรมหนึ่งคนดี หนึ่งหน้าที่ ห้านาทีสะอาดดีโรงเรียนเรา เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความสะอาดบริเวณเขตสีที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน กิจกรรมส่งเสริมด้านความพอเพียง กิจกรรมเด็กดีมีเงินออม เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการออมเงินของนักเรียนในแต่ละวันค่ะ กิจกรรมปิดน้ำเมื่อเลิกใช้ ปิดไฟเมื่อใช้แล้ว เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการประหยัดน้ำและประหยัดไฟฟ้า กิจกรรมส่งเสริมด้านจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ลดโลกร้อน เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการคัดแยกขยะในโรงเรียน และการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนค่ะ กิจกรรมส่งเสริมวิถีพุทธวิถีไทย กิจกรรมการแต่งกายด้วยชุดสีขาวในวันพระ กิจกรรมทำบุญตักบาตรประจำเดือน เดือนละสองครั้ง กิจกรรมทานอาหารมังสวิรัติมื้อกลางวันในวันพระ กิจกรรมยิ้มจรรยามารยาทงาม และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและกล่าวคำกรวดน้ำแบบพื้นเมืองค่ะ
หนูรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากที่ได้มาแชร์กิจกรรม คุณธรรมนำคนดีสู่วิถีปสามขาค่ะ
จากการรวมกันทำดีอย่างมีปัญญาจึงส่งผลให้โรงเรียนวัดเปาสามขาได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ และเป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบค่ะ